เฮ็ดคิ้วมาใหม่เพิ่นว่า
อืม
เพิ่นไปเรียนคิ้วมาเพิ่นว่าสวย
อืม
เปลี่ยนหมอเฮงเฮ็ดแล้วอิหยังก็คือว่าล่ะ
โงเห้งดี
อืม
อืม
ก็ก็เข้าใจนะว่าบ่รู้จักคำว่าคิ้วถาวรเนาะแต่กี้โง่เนาะโง่อีหลีเดะ
บ่แม่นโง่
เอ้า
คล้ายๆแต่ก่อนเราไม่รู้เรื่องมันไม่มีสี
คล้ายๆแต่ก่อนเราบ่รู้คำว่าคิ้วถาวรเราเข้าใจว่าเพิ่นสิวาดคิ้วให้เฮ็ดงามซื่อจั่งซี้นะ
อืมอืมอืม
แค่แค่ว่าพันพันพันสองสมัยแต่กี้เงินพันสองก็ถือว่ากลางๆเนาะ
เอาพี่อ๋อยทำมากี่ปีแล้วเนี่ย
สิบ่ได้หลายปีแล้วบ่สิบปีแล้วบ่
อือหือ
ประมาณสิบปีแล้วมั้งอืมแล้วกลายเป็นแผลเป็นเพิ่นเฮ็ด
ดูดิมันเป็นแผลเป็นนะพี่อ๋อยเนาะ เต็ม
เพิ่นเพิ่นล้างคิ้วบ่ได้ไง
เนี่ยแก้ออกมาได้โหดีมากเลยแล้วพี่อ๋อยดูกระจกเลยนะ
อืม
ขอขอดูดูกระจกนิดนึงค่ะ
ไอ้เราก็
อืม เอาพี่อ๋อยโอเคไหมอ่ะ
จ้ะ
สวยไหมอย่างเงี้ยโอเคไหมเนี่ยติดแล้ว
สวยแล้ว แต่เวลาเราเบิ่งนี่มันเห็นรอยแผลเป็นอยู่เนาะมันต้องมันบางไป
ใช่คือพี่อ๋อยเพราะมันฝังไงคะแต่วันนี้อาจารย์จะล้างให้นิดนึงเนี่ยแต่มีคนทักพี่อ๋อยว่าสวยไหมล่ะ
จ้ะแม่น อืม จ้าเขาเจ้าก็ว่าอยู่คิ้ว
อืมอืม
คันอยู่บ้านมันสิดำก็ดำไปเลยซี้นะ
อันนี้มันไม่ดำอันนี้เป็นสีน้ำตาล
แต่ว่าเฮ็ดไปโดนแล้วเขาเจ้าก็ว่าไปเฮ็ดคิ้วมาใหม่บ่ทั้งๆที่เราก็เฮ็ดไปเป็นเดือนสองเดือนแล้วเดะมันไปเผลอๆเป็นปีเลยเดะ
อืมอืมอืม อืมเขานึกว่าไปทำมาใหม่สวยๆไง
อ่าเขายังว่าไปเฮ็ดมาใหม่อยู่เรื่อยๆเดะเห็นหน้าเอาไปเฮ็ดคิ้วใหม่แต่ขนาดเมือบ้านหากันซุมื้ออยู่
อืม อ่าอ่า
เฮ็ดใหม่ยังไง
แต่หน้าพี่อ๋อยเปลี่ยนไปเยอะไหมพี่อ๋อยว่าหน้าเปลี่ยนไปเยอะไหม
จ้ะกำลังจะเปลี่ยน
เปลี่ยนไปเยอะเลยเนาะมีคิ้วมีตามีปากปากก็ชมพูแล้วสวยเลยเพราะอาชีพแม่ค้าส่วนมากมันรีบเนาะ
เดี๋ยวมันเซาตก <laughs> ให้มันเซาตกกากัน จ้ะมันต้องแต่งคือว่า
รีบๆเร่งๆอืมต้องก็ต้องสงซ่าแต่งเลย
อืม
นี่มันดีขึ้นเยอะไหมพี่อ๋อยดีขึ้นกว่าเดิมเยอะไหม
จ้ะดีขึ้นหลายอยู่
คนละเรื่องเลยเนาะ
แม่นแต่กี้มันไอ้รูปเก่าๆโทรศัพท์ลบไปเบิดแล้วบุแต่ว่าลบสิเอาให้เบิ่งอยู่มันหายไปไสบุมันหายไปในเฟซเบิดเลย
คนละอย่างเลย มีมีอาจารย์มีมีรูปเก่าของพี่พี่อ๋อยอยู่
อืม
นั่นแหละไม่ไม่สวยเลยอันเก่าขี้เหร่มากๆเลย
อืมแม่น
มีอยู่ มันจะเพราะเราต้องเช็คเนี่ยเอากล้องเช็คเนี่ยมันจะเห็นชัดเลย
อือ
เอากล้องเช็คคิ้วเนี่ยจะเห็นชัดเลยว่ามันติดไม่ติดหรืออะไรยังไง